Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday
to you.
Happy birthday,
happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. เอ้า หันผิด หันผิดข้าง
ขอให้ทุกคนมีความสุข ให้ลูกๆเรียนเก่งๆ แข็งแรงกันทุกคน ขอให้เมียรวย ขอให้น้องเมียรวย
โอ้โห ไม่มี
ขอให้ตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวดี เป็นคนดี เลิกบุหรี่ได้ แล้วก็อารมณ์ร้อนน้อยลง สาธุ รวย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  เอ้า เป่า
เป่า
เอ้ย
บ๊ายบาย